Here comes a little old school.
Walter Fitzroy is Fuse.
เอยโจสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแลนเซลอตนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาดู Patch Note ของ Season แปด กันนะครับว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนกันไปบ้างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับ balance Legend และรวมถึงอาวุธภายในเกมกันด้วยนะครับ โอเคครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะฮะ ไปชมกันเลย let's go โอเคครับ อย่างแรกเรามาดูกันที่การปรับ balance ตัวละครกันก่อนเลยดีกว่านะฮะ ตัวแรกนะครับที่ถูกปรับนะฮะ นั่นก็คือ Wraith นั่นเองนะครับ ในส่วนของ Wraith นะฮะได้รับการ nerf นะครับ ซึ่งการ nerf Wraith ใน patch นี้นะครับ นั่นก็คือเขาได้ปรับ hitbox ของ Wraith นะฮะให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นภาพจากเว็บไซต์ให้ดูนะฮะปุ๊บนะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นประมาณนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า Wraith เนี่ยเป็นตัวที่ถูก nerf ทุก patch ทุก season เลยก็ว่าได้นะฮะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ movement ที่ดูเหมือนจะเร็วกว่าตัวอื่นนะครับ แล้วก็ hitbox ที่ต้องบอกว่ามันค่อนข้างเล็กนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวที่ได้รับ damage มากกว่าตัวอื่น เพราะว่าเป็นตัว low profile นั่นเองนะฮะ แต่ก็ความเก่งกาจของมันเนี่ยก็ยังต้องบอกว่ายังเก่งอยู่นะครับผมมี win rate ที่สูงมาโดยตลอดในทุกๆ season นะครับ ซึ่งการถูก nerf ใน patch นี้นะฮะก็มาดูกันนะว่ามันจะส่งผลต่อ Wraith ยังไงกันบ้างนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวละครตัวต่อมาที่ถูกปรับ balance กันเลยดีกว่านะฮะ นั่นก็คือ Rampart นั่นเองนะครับ Rampart ใน patch นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเธอได้รับการ buff นั่นเองนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่า Rampart เนี่ยถือเป็นตัวที่ได้รับการ buff มาโดยตลอดนะครับใน patch ก่อนๆหน้านี้นะฮะ ซึ่งใน patch นี้นะครับผมอย่างแรกที่เขาได้รับการ buff นะฮะนั่นก็คือ skill Q ของเขานะฮะหรือว่า Amp Wall นั่นเองนะครับ จากปกตินะครับผมเวลาเราวาง Amp Wall ลงพื้นนะฮะมัน จะเริ่มต้น damage ที่
Putting up some amped cover.
หนึ่ง นะครับ ซึ่งใน patch นี้นะครับเขาก็ได้ปรับแล้วนะครับ เวลาที่เราวาง Amp Wall ลงพื้นนะครับ มันจะเริ่ม damage ที่ สี่สิบห้า นั่นเองนะฮะ ซึ่งมันก็จะทำให้ Amp Wall นะครับผมไม่ได้ถูกทำลายง่ายเหมือน patch ที่แล้วแล้วนะครับ จากปกติเนี่ยเวลาเราเห็น Rampart วาง Amp Wall ใช่ไหมฮะ เราก็จะรีบยิงตอนที่มันเนี่ย
Putting up some amped cover.
กำลังตั้งอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามี เอช พี ที่ หนึ่ง นะครับ แล้วมันจะค่อย regen เรื่อยๆนะครับ ซึ่งใน patch นี้นะครับก็เริ่มที่ สี่สิบห้า นะฮะ ก็จะทำให้ทำลายยากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดโดน sniper นัดแรกยังไงก็พังนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการ buff ที่เอ่อก็ดีขึ้นนะครับผม มันก็ดีกว่า หนึ่ง เอช พี นั่นแหละนะฮะ แล้วก็สิ่งต่อมานะครับที่ Rampart ได้รับการ buff นะฮะ นั่นก็คือ skill Ultimate ของเธอนั่นเองนะครับ หรือว่าป้อมปืนชีล่านั่นเองนะครับ ซึ่งจากปกตินะครับผมป้อมปืนชีล่าเนี่ย
Hello, Sheila. <laughs> Oh, they've never seen a girl like you.
เวลาเราวางแล้วนะ ฮะ มึง มึงจะพูดเยอะไปไหนวะ <laughs> ซึ่งป้อมปืนชีล่านะฮะจากปกตินะครับผมเวลาเราใช้มันเนี่ยมันยิงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับใน patch นี้เนี่ยมันก็ปรับให้สามารถยิงได้ทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแล้วนะครับก็คือองศาในการยิงมันกว้างขึ้นนั่นเองนะฮะก็นะครับ
Come, first dead!
จะประมาณนี้นะครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับซึ่งมันก็จะทำให้เวลาเราใช้ป้อมปืนชีล่าเนี่ยมันจะยิงได้องศาที่กว้างขึ้นนะครับจากปกติมันน่าจะยิงได้ประมาณเท่านี้เนี่ยประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะผมกะนะครับซึ่งจากการ buff ใน patch นี้นะครับก็จะทำให้ Rampart เนี่ยเก่งขึ้นนะครับผมเพราะว่าจาก patch ก่อนๆเนี่ยเขาก็ buff แล้ว buff อีกนะครับมันก็ไม่ได้เก่งขึ้นอะไรมากมายนะฮะซึ่งผมก็หวังว่าใน patch นี้นะครับผมคนที่เป็น main Rampart เนี่ยน่าจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับเพราะว่ามัน pick rate หรือว่าคนเล่นน้อยมากๆนะครับก็หวังว่าใน patch นี้นะครับคนจะเล่นเจ้าตัว Rampart กันเยอะขึ้นนะฮะโอเคครับคราวนี้เรามาดูตัวละครตัวต่อมาที่ถูกปรับ balance ใน patch นี้กันดีกว่านะฮะนั่นก็คือ Horizon นั่นเองนะครับสำหรับ Horizon นะฮะ ก็ถูก
I think we could all use a pick-me-up.
nerf นั่นเองนะครับโดยสิ่งที่เขาได้ nerf ก็คือ skill นี้นั่นแหละครับหรือว่า skill Gravity Lift นะฮะซึ่ง skill นี้นะครับต้องบอกว่าเป็น skill ที่ทำให้ Horizon เนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากนะครับคือมันทำให้เป็นตัวที่พิ้วนะครับผมซึ่ง patch ล่าสุดเนี่ยมันก็โดน nerf แล้วนะครับก็คือมันถูกเพิ่ม cooldown เป็น ยี่สิบเอ็ด วินะฮะแล้วก็มาใน patch นี้นะครับผมก็ถูกเพิ่ม cooldown อีกแล้วนะครับจาก ยี่สิบเอ็ด วินะฮะเป็น ยี่สิบห้า วินั่นเองนะครับซึ่งมันจะนับเวลาตอนที่เราปล่อยออกไปนะครับก็คือเวลาเราปล่อยออกไปนะฮะ
And up.
Gravity Lift นะฮะจะอยู่ที่ สิบสาม วินะครับอ่าเดี๋ยวรอดูนะครับถ้ามันหมด สิบสาม วิปุ๊บนะครับผมมันถึงจะเริ่มนับ cooldown skill นะฮะอ่ะหมด สิบสาม วิปุ๊บนะครับอ่าเริ่มนับแล้วครับนับจาก สิบสอง นะครับผมก็ลดลงมาเรื่อยๆนะฮะอย่างที่เห็นนะครับคือผมคิดว่ามันเป็นการ nerf ที่ส่งผลกับ Horizon มากไหมผมว่าไม่มากนะครับเพิ่มมาแค่ สี่ วินะครับผมก็ผมว่า Horizon เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่ดีนะครับเพราะว่า skill นี้นั่นแหละนะฮะ
Dinna fash yourself.
นะ
Here's a pick-me-up.
ก็ ดีกว่าไม่ nerf นะครับเพราะว่าผมบอกเลยนะว่า season เจ็ดหรือซีซั่นล่าสุดเนี่ย Horizon เป็นตัวที่ win rate สูงสุดในเกม
What's a wee singularity between friends?
นะครับหลายๆคนอาจยังไม่รู้นะครับ win rate แซง Wraith ไปแล้วนะฮะสำหรับ Horizon ในซีซั่นที่แล้วก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าใน patch นี้นะครับหลังจากที่เขาได้ nerf skill Gravity Lift ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ Horizon เนี่ยยังเก่งเหมือน patch ที่แล้วอยู่หรือเปล่านะครับคราวนี้เรามาดูตัวละครตัวต่อมานะครับที่ถูก buff นะฮะนั่นก็คือ Octane นั่นเองนะครับซึ่งใน patch นี้นะครับ Octane ได้รับการ buff skill Ultimate หรือว่า Jump Pad นั่นเองนะครับโดยตอนนี้นะฮะ Jump Pad เนี่ยต้องบอกว่าโดน buff โหดมากๆเลยนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นตัวที่ได้รับการ buff โหดที่สุดใน patch นี้เลยนะฮะซึ่ง Jump Pad ถูก buff ยังไงนะครับก็คือเวลาเราวิ่งหรือว่าเดินปกติแล้วไปเหยียบ Jump Pad ให้มันกระโดดนะครับมันจะทำให้การกระโดดโดย Jump Pad มันสูงกว่าปกตินั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะฮะ เราวิ่งปกติครับ อืม โอ้โห โคตรสูงนะฮะ สูงกว่า patch ที่แล้วมากเลยนะครับ ปึ๊บ จะเห็นได้ว่ามันสูงมากนะครับ แล้วคราวนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการสไลด์ ซึ่งการสไลด์ใส่ jump pad แล้วกระโดดไปเนี่ย จะทำให้ได้ระยะที่ไกลขึ้นนะฮะ แต่ไม่ได้สูงเท่ากับการวิ่งใส่ jump pad ธรรมดานะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมสไลด์นะฮะ จะเห็นว่ามันโคตรจะไกลเลยนะครับ ปึ๊บ โคตรไกลนะครับ แล้วการ buff อันนี้เนี่ยจะส่งผลให้ออกเทนเนี่ยเป็นตัวที่มี skill พริ้วกับเขาแล้วนะครับ หลังจากที่ patch ก่อนเนี่ยต้องบอกว่า jump pad เนี่ยมันไม่ได้ไกลเท่านี้นะฮะ อ่ะ มาดูกัน วิ่งธรรมดานะครับ โคตรสูง double jump ไปอีกทีหนึ่งนะครับ เอาไว้ขึ้น high ground นี่แบบโคตร chill นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเราวิ่งแล้วสไลด์ครับ โอ้โห กลายเป็นกระโดดแบบไกลมากครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับการ buff Octane ใน patch นี้นะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ถูก buff โหดมากๆ โหดสุดแล้วใน patch นี้นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ Octane เนี่ยเข้าบวกได้เก่งขึ้นนะครับ ด้วยการที่มันโดดไกลอย่างนี้นะฮะ หรือว่า skill นี้ใช้หนีก็โหดเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันกระโดดแบบไกลเหลือเกินนะครับ ไกลกว่า Sling Pathfinder นะครับผม โอ้โห คือสุดๆแล้วอะฮะสำหรับ Octane ใน patch นี้นะครับ ก็ดีใจกับ main Octane ทุกคนด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวละครตัวต่อมาที่ได้รับการ buff ใน patch นี้นะครับ นั่นก็คือโลบ้านั่นเองนะฮะสำหรับโลบ้าใน patch นี้นะครับผมสิ่งที่เธอได้รับการ buff ก็คือตอนนี้นะครับ เธอสามารถใช้ skill ultimate ของเธอนะครับ loot item จาก AirDrop ในขณะที่ AirDrop เนี่ยยังไม่เปิดได้แล้วนะครับ จากปกติเนี่ยต้องเปิด AirDrop ก่อนนะครับ เธอถึงจะสามารถใช้ skill นี้ loot item จาก AirDrop ได้นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการ buff ที่โหดจริงๆนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เธอยังสามารถมองเห็นอาวุธใน AirDrop ผ่าน skill Passive ของเธอได้อีกด้วยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะ ซึ่งการที่เธอเนี่ย loot ปืนจาก AirDrop โดยที่ AirDrop ไม่เปิดเนี่ย ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะครับ เพราะว่าคือไม่ต้องไปเสี่ยงกระสุนนะครับ แค่ใช้ skill Ultimate แล้วก็ loot มันมานะครับผม โอ้โห คือต้องบอกว่าโหดมากๆเลยนะสำหรับในการ buff โลบ้าในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครตัวต่อมานะครับ ตัวนี้นะฮะถูกปรับ balance นะครับ นั่นก็คือคอสติกนั่นเองนะครับคอสติกนะครับผมสิ่งที่เขาได้ปรับ balance นะฮะนั่นก็คือเมื่อคอสติกตายนะครับผมแก๊สที่มันปล่อยออกมาเนี่ยก็จะหายไปทันทีนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการปรับ balance ที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะบางทีเนี่ยเวลาคอสติกตายเนี่ยแก๊สมันอยู่ก็คือมันจะสร้างความรำคาญให้กับเราพอสมควรเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะหายไปจริงๆหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคผมยิงอย่างนี้แล้วนะ Thermite grenade เผาตัวเองแป๊บ มันถึกมากนะครับตัวนี้ อ่า ก็หายไปทันทีนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะฮะ แล้วก็ตัวละครตัวต่อมาที่ได้รับการ buff นะฮะ นั่นก็คือ Mirage นั่นเองนะครับ ซึ่ง Mirage ใน patch นี้นะครับ เป็นการ buff ที่ต้องบอกว่าสร้างความปั่นป่วนให้กับศัตรูได้มากกว่าเดิมอีกนะฮะ ซึ่งใน patch นี้นะครับผมเขาได้เพิ่มเสียงฝีเท้าให้กับตัวปลอมของ Mirage แล้วนะครับ หลังจากที่ patch ที่แล้วเนี่ยตัวปลอมของ Mirage เนี่ยมันไม่มีเสียงฝีเท้านั่นเองนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่ามันเนี่ยจะสร้างความปั่นป่วนให้ศัตรูมากยิ่งขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเสียงฝีเท้าของร่างปลอม Mirage เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ งั้นเดี๋ยวมาใช้ ulti ของ Mirage กันเลยนะครับ ก็ตั้งใจฟังเสียงฝีเท้าของตัวปลอม Mirage ดีๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับการเพิ่มเสียงฝีเท้าให้กับร่างปลอมของ Mirage นะครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของการปรับ balance อาวุธภายใน patch นี้กันบ้างดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับ เรามาดูไอเทมของแต่งปืนหรือว่า attachment นะครับ ที่ถูกนำออกไปใน season แปด กันก่อนเลยดีกว่านะครับ โดยไอเทมอย่างแรกนะครับ นั่นก็คือ Gold Barrel นะฮะ หรือว่า Barrel ทองนั่นเองนะครับ ได้ถูกนำออกไปจากเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ Barrel สีขาวนะครับ สีฟ้าแล้วก็สีม่วงนั่นเองนะฮะ แล้วก็ไอเทมอีกชิ้นหนึ่งที่ถูกนำออกไปจากเกมนะครับ นั่นก็คือ Hop Up Double Tap Trigger นั่นเองนะครับผม หรือว่าเป็น Hop Up ที่เวลาใส่กับอีว่าแล้วมันจะยิงเบิ้ลออกเป็น สอง นัดนั่นเองนะครับ ก็ถูกนำออกไปจากเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใน patch ของ season แปด นี้นะฮะ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของไอเทมใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาภายใน patch ของ season แปด กันบ้างดีกว่านะฮะ โดยอย่างแรกนะฮะ นั่นก็คือ Gold Magazine นะครับ หรือว่าแม็กทองนั่นเองนะครับ ซึ่งแม็กทองนี้นะครับผมจะมีปริมาณการบรรจุกระสุนแล้วก็ความเร็วในการ reload เท่ากับแม็กม่วงนะครับ แล้วก็ความสามารถพิเศษของมันนะฮะ นั่นก็คือมันจะ reload ให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อเราไม่ได้ใช้ปืนนั้นอยู่นะครับตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าความสามารถพิเศษของเจ้า magazine ทองอันเนี้ยมันจะ โอ พี นะครับ แต่ความจริงแล้วไม่เลยนะครับผม เวลาในการ reload ให้แบบอัตโนมัติของมันนะครับ จากที่ผมนับคร่าวๆนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด วินาทีนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ โอ พี อย่างที่ผมคิดไว้ตอนแรกเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า หก วินะครับผมขึ้นทางมุมขวานะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ โอ พี ขนาดนั้นนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยมันจะ reload แบบสัก สาม วิอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นเนี่ยค่อนข้างจะ โอ พี เลยนะครับ ถ้าเกิดมาใช้เวลา reload หก วิอย่างนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะ balance เลยนะฮะ ไม่ได้ โอ พี อย่างที่เราคิดกันในตอนแรกๆนะฮะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ เป็นไอเทมที่ค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ magazine ทองใน patch ของ season แปด คราวนี้นะครับ เรามาดูกันอีกหนึ่งไอเทมนะครับ ที่เคยมีมาแล้วนะครับในเกม Apex Legends นะครับ แต่ได้ถูกนำออกไปเมื่อประมาณซีซั่นสามหรือซีซั่นสี่นี่แหละ ผมไม่แน่ใจนะครับ นั่นก็คือ Hop Up Anvil Receiver นั่นเองนะครับ ซึ่ง Hop Up นี้นะครับ สามารถใส่ได้ สอง ปืนนะครับ นั่นก็คือปืน Flatline แล้วก็ อาร์ สาม โอ วัน นั่นเองนะครับ คุณสมบัติของมันก็คือเมื่อเราใส่เข้ากับปืนแล้วนะครับ จะทำให้ปืนนั้นนะครับผมเพิ่ม damage ในโหมด semi-auto นะครับ และเวลาเรายิงกระสุนออกไป หนึ่ง นัดเนี่ย มันจะเสียกระสุน magazine ไปประมาณ สองถึงสาม นัดนะครับ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า damage มันจะเป็นยังไงนะครับ อ่า ใส่ไปที่ Flatline นะครับ แล้วเราก็จะใส่ไปที่ อาร์ สาม โอ วัน ปึ๊บ อ่ะ เรามาดูในการยิงโหมดธรรมดาก่อนนะครับ ยิงลำตัวนะฮะ นัดละ สิบเก้า นะครับ พอเราปรับเป็นโหมดซิงเกิลนะครับ โดยที่ใส่ Hop Up Anvil Receiver นะครับ ยิงที่ตัว เข้า สี่สิบสาม damage นะฮะ คือมันเพิ่มมาเยอะมากนะครับผม อ่ะ คราวนี้นะครับ เราลองโหมดธรรมดานะครับ แล้วยิงที่หัวดูนะครับ มันจะเข้าเท่าไหร่ สามสิบแปด นะฮะ คราวนี้เป็นโหมดของ Anvil Receiver นะครับ ในโหมดซิงเกิลยิงที่หัวนะครับ แปดสิบหก นะฮะ โอ้โห โคตรแรงนะครับผมนะ คราวนี้เรามาลองกันที่ปืน อาร์ สาม โอ วัน กันบ้างดีกว่านะครับ โหมดธรรมดานะฮะ ยิงที่ลำตัว เข้านัดละ สิบสี่ นะครับ คราวนี้ปรับเป็นโหมดซิงเกิลโดย Anvil Receiver นะครับ ยิงที่ลำตัว นัดละ สามสิบห้า นะครับ โหมดธรรมดานะฮะ ยิงที่หัวครับผม นัดละ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ปรับเป็นโหมดซิงเกิลโดย Anvil Receiver ยิงที่หัว นัดละ เจ็ดสิบ ครับผม โอ้โห คือมันแรงมากๆเลยนะครับผม ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง hop-up ที่น่าสนใจนะฮะ แล้วต้องบอกว่าแต่ก่อนที่มันเข้ามาอยู่ในเกมเนี่ย เป็น hop-up ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความรุนแรงมันแบบนี้แหละนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่า hop-up Anvil Receiver อันนี้นะครับ จะทำให้เจ้าปืน Flatline แล้วก็ปืน อาร์ สาม โอ วัน ใน patch ของ season แปด นี้นะครับ กลายเป็นปืน meta อย่างแน่นอนนะครับโอเคครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของการปรับ balance ปืนกันดีกว่านะครับผม โดยปืนแรกนะฮะ ก็คือปืนโวลต์นั่นเองนะครับ ในส่วนของปืนโวลต์นะครับผมได้รับการ nerf นะฮะ นั่นก็คือลด damage จากนัดละ สิบหก เป็นนัดละ สิบห้า นะครับผม อ่า ก็จะเบาลงนิดนึงนะครับ เบาลงไปหนึ่ง damage นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปืนต่อมานะครับก็คือปืน Alternator นั่นเองนะครับ ในส่วนของปืน Alternator นะครับได้รับการ buff นะฮะนั่นก็คือเพิ่ม damage จากนัดละ สิบห้า นะครับเป็นนัดละ สิบหก นั่นเองนะครับผมก็เหมือนเอา damage จากปืนโวลเมื่อกี้นะครับมาเพิ่มให้กับปืน Alternator นั่นเองนะครับก็ มันก็จะดูเหมือนแรงขึ้นนิดๆนะครับผมแรงขึ้นเป็นหนึ่ง damage นั่นเองนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Alternator แล้วก็ปืนต่อมานะครับก็คือปืน Spitfire นั่นเองนะครับในส่วนของปืน Spitfire นะครับก็ได้รับการ buff นะฮะซึ่งอย่างแรกนะครับก็คือเขาได้เพิ่ม damage จากนัดละ สิบแปด นะครับกลายเป็นนัดละ สิบเก้า นะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการ reload กระสุนนะครับจากตอนแรกเนี่ยเป็น สองจุดแปด วินะฮะก็เพิ่มเป็น สามจุดสอง วินะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการ reload เมื่อกระสุนเนี่ยไม่เหลืออยู่ในแม็กสักนัดนะครับจากตอนแรกความเร็วอยู่ที่ สามจุดสามสาม วิครับเพิ่มเป็น สามจุดแปด วินะฮะก็สำหรับปืน Spitfire ก็น่าจะทรงพลังขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ แล้วก็มาถึงปืนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือปืน อี วา แปด นั่นเองนะครับผมโดยปืน อี วา แปด นะฮะได้รับการ buff นะครับนั่นก็คือเพิ่มความเร็วในการยิงนะครับจากตอนแรกนะครับความเร็วอยู่ที่สองนะครับก็เพิ่มเป็น สองจุดหนึ่ง กันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยโอ้โหเพิ่มมาตั้ง ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ถือว่าเพิ่มความเร็วมาก็ใช้ได้เลยนะฮะสำหรับปืนนี้โอเคครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาภายในเกม Apex Legends ใน season แปด กันเลยดีกว่านะฮะ ฟังก์ชันนี้นะครับก็คือ Damage Counter นั่นเองนะครับ หรือว่าฟังก์ชันนับ damage ในเกมนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนถ้าเล่น season แปด ไปแล้วเนี่ย ก็จะเห็นอยู่ที่มุมขวาบนนะครับว่ามันมีตัวนับ damage ให้เราด้วยนะครับ เจ้าฟังก์ชันนับ damage อันนี้นะครับผมมันก็จะทำให้เราเนี่ยสะดวกนะครับต่อการที่เราจะเก็บแบชไอ้พวกค้อนอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยเห็น damage แบบ real time ภายในเกมได้นะครับว่าเราเนี่ยทำ damage ไปเท่าไหร่แล้วนะครับซึ่งบอกว่าเป็นฟังก์ชันที่ยอดเยี่ยมมากเลยจริงๆและนอกจากนั้นนะครับผมยังมี setting ใหม่เพิ่มเข้ามาใน patch นี้ด้วยนะครับผมเพียงแค่เรากด อี เอส ซี ไปที่ setting นะฮะไปที่วิดีโอนะครับผมเราจะเห็น setting อันใหม่อันนี้นะครับที่มีชื่อว่า NVIDIA Reflex นะครับผมซึ่ง setting อันนี้นะครับมันเป็น setting ที่เวลาเราปรับให้มัน enable หรือว่า boost แบบผมเนี่ยมันจะทำให้ลด latency นะครับหรือว่าความหน่วงของเวลานอกเกมแล้วก็ในเกมคือผมจะพูดยังไงดีวะคือเอาง่ายๆคือถ้าเราปรับให้มันสุดหรือว่าปรับให้มัน boost อย่างนี้นะครับผมมันจะทำให้อาการหน่วงของเกมเนี่ยมันลดลงนะครับ อันนี้ก็เป็นอธิบายตามที่ผมเข้าใจอะนะครับผมก็อย่าลืมลองไปปรับกันดูนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับการปรับ balance ทั้ง Legend แล้วก็อาวุธใน season แปด นะฮะ ก็ต้องบอกว่าปรับค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะฮะ รวมถึงไอเทมใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในเกมอย่าง Anvil Receiver แล้วก็ Mag ทองด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นซีซั่นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งข้อมูลที่ผมได้นำเสนอไปในคลิปนี้นะครับ ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดของ Patch Note นะครับ มันจะมีพวกการแก้บั๊กอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งผมได้นำเพียงแค่ข้อมูลของการปรับ balance Legend แล้วก็อาวุธมานำเสนอเพียงเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าอยากอ่านเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใต้ description ให้ไปอ่านกันนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดถึง Fuse หรือว่าปืนใหม่อย่าง สามสิบ สามสิบ Repeater นะครับ ซึ่งก็ผมเอาไว้ทำคลิปแยกออกมาเลยดีกว่านะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยคลิปมันจะยาวนะครับ แค่นี้ก็จะ ยี่สิบ นาทีกันแล้วนะครับ แล้วคุณผู้ชมนะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการปรับ balance ทั้ง Legend แล้วก็รวมถึงอาวุธใน season แปด ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมแลนซิลอตก็เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ต้องขอตัวไปเล่น season แปด กันก่อน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ
ジョルノ・ジョバン。